จ๋าฉี่แล้วจ๋ากินแล้วจ๋าก็ไปนอน หมดแล้ว แบมฉี่ก่อนเร็ว แบมมาฉี่มา ไอ้อ้วน ให้น้องฉี่ไม่ได้ให้เราฉี่ เงี้ยวนะ เงี้ยวเจออะไร เงี้ยวเจออะไร เงี้ยวเจอแม่ฟัดแน่ แบมฉี่ยัง เอาแบมมา อย่าทำน้องนะ อุ้ย ตกใจเลย จ๋า แบมมาฉี่มา โอ้ลูกโอ้ โอ้ โอ้จ๋าตัวน่าสงสารเนาะโอ้ โอ้ชาอ้อนน่าสงสาร แบมมาฉี่เร็ว แบมในกระดาษนะอย่ามั่วนะลูก แบมแบม อืม แบมมาแบมนี่มา แบมหาแม่มา แบมหาแม่มาแบมเก่งมา หนูทำอะไรมาหนูฉี่มาใช่ปะเก่งปะ แบม แบม ใกล้มันมันก็กัดให้หรอก มันกำลังบ้ากินอยู่อะ